ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็มีตั้งค่าตัวใหม่ที่คมที่สุดและเข้าหัวดีที่สุดนะครับเนาะเรียกได้ว่าถ้าคนไหนอยากได้ตั้งค่าดีๆ อยากได้ตั้งค่าที่เข้าหัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่าตั้งค่าของพี่วันนี้มีการ test สามระบบนั่นเองนะครับเนาะก็คือ test คนที่ดึงหัวเป็นนะครับเนาะและ test คนที่ดึงหัวไม่เป็นบ้างนะครับก็คือดึงเป็นบ้างไม่เป็นบ้างและ test กับคนที่ดึงหัวไม่เป็นเลยนะครับเนาะก็คือคนที่ดึงหัวไม่เป็นนะครับดึงไปสิบนัดเข้าหัวไปห้านัดนะครับเนาะและคนที่ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับดึงไปสิบนัดเข้าหัวไปแปดนัดนะครับส่วนคนที่ดึงหัวเป็นเลยดึงไปสิบนัดเข้าหัวไปสิบนัดเลยนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะก็คือมันอาจจะไม่ได้ช่วยเต็มร้อยในการตั้งค่านะครับแต่ที่ดีนะครับก็คือถ้าเรามีตั้งค่าดีๆนะครับมันจะช่วยเรานะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนาะสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่มีตั้งค่าดีๆสำหรับคนที่ดึงหัวเสียๆนะครับมันก็จะเข้าหัวง่ายหรือว่ามือใหม่ที่หัดดึงก็จะเข้าหัวง่ายๆเลยนะครับทุกคนก็ถือว่ามันโคตรจะดีนะครับมันเหมาะสมสำหรับคนที่แบบว่าไม่มีสกินปืนนะครับหรือว่างบน้อยนะครับเนาะเติมน้อยสกินปืนไม่แรงสกินปืนไม่แรงอะไรประมาณนี้นะครับก็แนะนำเลยนะครับดึงหัวต่อให้เรามีสกินปืนที่แรงก็ยิ่งโหดแล้วก็ยิ่งโกงเป็นแบบว่าสิบเท่าเลยนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มตั้งกันเลยดีกว่านะครับอันนี้เป็นตั้งค่าของพี่เองนะครับทุกคนก็จัดไปเลยละกันนะครับทุกคนก็คืออันแรกนะครับให้ทุกคนใส่ไปได้เลยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับทั่วไปนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับคำสั่งทั่วไปนะครับทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าเอาไว้ดึงหัวอยู่แล้วนะครับก็คือเอาไว้ปัดซ้ายปัดขวาปัดขึ้นปัดลงนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือสำคัญมากๆนะครับถ้าตั้งมั่วนะครับเรียกได้ว่าไม่ขึ้นหัวแน่นอนนะครับสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนก็ให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับมาพูดถึงเรื่องกล้อง Red Dot กันบ้างนะครับสำหรับกล้อง Red Dot นะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าเมื่อเราใช้ scope นะครับน้องก็คือตอนแรกที่กระโดดลงมามันจะไม่ค่อยมีนะครับในส่วนของ scope คูณหนึ่งคูณสองคูณสี่อะไรประมาณนี้ไม่มีหรอกนะครับก็เรียกได้ว่าเราจะได้ใช้กล้อง Red Dot นี่แหละนะครับเนาะเป็นตัวหลักแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับเนาะตั้งตามนี้นะครับเพราะว่า Red Dot ก็สามารถดึงหัวได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ scope คูณสองนะครับหรือว่าปืนปืนนั้นมีแค่ scope คูณสองนะครับทุกคนเราก็ต้องได้ใช้จบเกมนะครับเนาะก็ยกตัวอย่าง เอ็กซ์ เอ็ม แปด อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับก็เรียกได้ว่า scope คูณสองนะครับก็สามารถดึงหัวได้นะครับทุกคนแต่เมื่อเข้าโหมด scope นะครับพี่อยากให้ทุกคนดึงเบาๆพอนะครับไม่ต้องดึงแรงนะครับทุกคนก็สามารถตั้งได้เลยนะครับอยู่ที่หนึ่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับทุกคนก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณสี่นะครับทุกคนสำหรับ scope คูณสี่นะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าได้เลยนะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเรียกได้ว่าหลายๆคนก็ไม่ควรพลาดนะครับถ้าตั้งประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่ามันจะเข้าหัวโคตรจะดีเลยนะครับทุกคนก็ลองตั้งดูได้นะครับไม่เสียหายแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นลำกล้อง sniper นะครับทุกคนก็คือลำกล้อง sniper นะครับให้ทุกคนตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับทุกคนก็ลองตั้งดูได้นะครับน้องก็ตั้งประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าจะเข้าหัวโคตรดีเหมือนกันนะครับต่อให้เราไม่อัดหัวนะครับอัดตัวก็คือแบบว่ามันจะมีลูกที่แบบว่าฟุกติดหัวก็มีนะครับสำหรับลำกล้อง sniper หรือว่าปืน sniper นี่นะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาก็จะมีทางด้านของมุมมองอิสระนะครับก็คือให้เราตั้งอยู่ที่ประมาณนี้ได้เลยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นตั้งค่าในส่วนแรกนะครับที่แบบว่าทุกคนต้องตั้งค่าตามนี้ละกันนะครับถ้าคนไหนไม่ตั้งค่าตามนี้นะครับเรียกได้ว่ามันจะขึ้นหัวยากมากๆนะครับทุกคนและต่อมาก็จะเป็นทางด้านของการควบคุมกันบ้างนะครับสำหรับการควบคุมนะครับอันแรกให้ใส่เป็นเริ่มต้นนะครับอันที่สองให้แสดงเมื่อ scope นะครับที่เหลือเปิดทั้งหมดเลยนะครับเนาะและนอกเหนือจากกรอบสีแดงสีแดงอะไรก็คือสีแดงนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่านอกเหนือจากกรอบสีแดงนะครับทุกคนก็สามารถนะครับตั้งได้ตามใจนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่า ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตั้งได้ตามใจถ้านอกเหนือจากกรอบสีแดงตัวนี้นะครับเนาะและพี่จะสอนตั้งแค่นี้พอนะครับประมาณ เจ็ดแปด อันนะครับทุกคนก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ามันจะสมบูรณ์นะครับเนาะและที่สำคัญก็คือมันจะไม่ไปสะดุดกับตั้งค่าตัวหลักของเราด้วยนะครับทุกคนก็ลองตั้งดูได้นะครับเรียกได้ว่ามันโคตรจะดีเลยนะครับเนาะก็ลองตั้งดูนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมามาพูดถึงจุดสำคัญกันบ้างนะครับสำหรับจุดสำคัญจุดนี้นะครับเรียกได้ว่าถ้าเราตั้งไม่เป็นมันจะดึงหัวไม่ขึ้นเลยนะครับเนาะแต่ถ้าเราตั้งเป็นนะครับดึงเบาๆมันก็ขึ้นนะครับสำหรับการดึงหัวนะครับทุกคนก็คือขนาดปุ่มยิงนะครับตั้งตามนี้แล้วกันนะครับถ้ามือถือหน้าจอเล็กนะครับก็ตั้งอยู่ที่ห้าสิบแปดได้เลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่ามีมือถือหน้าจอเล็กนะครับก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับส่วนมือถือที่แบบว่าผลิตมารุ่นปัจจุบันนะครับเนาะที่ทุกคนดูคลิปที่อยู่และใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับก็แนะนำมากๆเลยนะครับเนาะก็อยู่ที่ห้าสิบแปดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนหกสิบแปดนะครับสำหรับ iPad และในคอมนะครับทุกคนก็ลองเอาไปตั้งดูได้นะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของการตั้งค่าปุ่มนะครับลูกศรสีแดงขีดขึ้นนะครับเป็นการดึงหัวนะครับลูกศรสีแดงขีดลงล่างนะครับก็แสดงว่าเป็นตั้งค่าปุ่มนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นตั้งค่าที่แบบว่าไม่ควรมองข้ามและควรใส่ใจมากๆด้วยนะครับสำหรับปุ่มดึงหัวนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมามาพูดถึงเรื่องกราฟิกกันบ้างนะครับสำหรับกราฟิกนะครับทุกคนจะมีประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่า มือถือไม่แรงตั้งเป็นราบลื่นไปก่อนเลยนะครับเนาะมือถือกลางๆนะครับตั้งเป็นมาตรฐานหรือว่าราบลื่นนะครับส่วนมือถือแรงๆนะครับทุกคนถ้ามือถือแรงๆนะครับก็แนะนำให้เป็นแบบว่าระดับสูงปิดแค่เงาพอนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเรื่องกราฟิกนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากตั้งกราฟิกนะครับก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับถ้าพูดถึงเรื่อง ดี พี ไอ พี่มีแถมให้นะครับแต่ตั้งค่าของพี่อยากตั้งก็ได้ไม่อยากตั้งก็ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ขึ้นให้อยู่ตอนนี้เลยนะครับ ดี พี ไอ iOS ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ นะครับ ดี พี ไอ Android ตั้งที่ สี่ร้อยหาเก้าร้อย ดี พี ไอ นะครับทุกคนก็สามารถตั้งตามได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของ ดี พี ไอ นะครับทุกคนก็มีท้ายคลิปเสมอนะครับเพราะว่าเห็นหลายคนมาคอมเมนต์นะครับเนาะว่าไม่มี ดี พี ไอ หรอนะครับก็คือดูคลิปไม่จบแล้วบอกไม่มี ดี พี ไอ นะครับ ดี พี ไอ พี่จะเอาไว้ท้ายคลิปนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผล test ออกมาถามว่าดีไหมนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับเข้าหัวแน่นอนนะครับทุกคนสามารถดึงได้ทุกระยะเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของระยะจูบระยะกลางระยะไกลนะครับหรือว่าใกล้ๆก็สามารถดึงได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนเอาตั้งค่าไปใช้แล้วดีนะครับก็ฝากกลับมาคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับหรือว่าหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนไปในตัวนะครับเพราะว่าไม่ต้องเสียเงินสักบาทไม่ต้องเสียแบบว่าอะไรเลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์และเอาตั้งค่าไปแบบฟรีๆเลยนะครับเพียงเท่านี้ก็จะสามารถเป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับบ๊ายบาย